อินเทอร์เน็ต กดปุ๊บ เน็ตปั๊บ โอ้หน้าสดดูดีเวอร์
ทำเลย
สวัสดีค่ะ กระโปรงยีน US ค่ะลูกค้า ช่วงนี้กระโปรงยีน US หายากมาก อันนี้เป็นงาน 45 กิโลนะคะ เป็นงาน US นะคละไซส์ค่ะ คละไซส์นะคะลูกค้า งานคละไซส์นะ S M L XL ค่ะลูกค้า เด้งมาก มีก้อนใหม่แล้วก็ ก้อนรีวิวนะคะ ลูกค้า ก้อนใหม่แล้วก็ก้อนรีวิวนะ อันนี้ที่จริงมันมีที่ล็อก
ดึงหน่อย
แชร์แชร์แชร์ ทางนี้ทางนี้
ไม่ไม่อันเส้นนู้น นู่นนู่นนู่น
โอ้ย ห่วยมีหยังเนี่ย
Eagle มีอะไร Rockstar แล้ว Rockstar Denim Skirt ค่ะลูกค้า ป้าย Eagle นะ ป้ายนกอินทรีแล้วกัน ป้ายนกอินทรี เดี๋ยวรอพักพวกก่อนลูกค้า เรียกแมวมองเข้ามาหน่อยเร็ว เดี๋ยวสิ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคนรีวิวแล้วนะ ถ้าวันนี้ไม่มีคนดู <laughs> กระโปรงยีน US หรือว่ามันไม่ขึ้นคนของหน้าจอนี้ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ ขึ้นไหมเก๋มีเหรอ
มีอยู่นะหนึ่ง
คุณไบรอันหรือเปล่า
ไม่รู้
หามาให้ใส่สักโตสิ หาโตงามๆมาหน่อยสิ อ๋อ เออ มีตัวยาวๆไหม
รับชมเก้าเลยสองคน
เอาคนแล้ว
เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองคนโอ้ตรงนี้ทำไมไม่ขึ้น
สวัสดี ไม่ขึ้นคนดูอีกแล้วใช่ไหม
อะไรเนาะบัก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 
ใส่ตัวนี้ดีไหม เออ ตัวนี้ก็ได้นะ มียาวกว่านี้อีกไหมลูกค้าใส่โชว์สักหนึ่งจึกนะ ตัวแก้นั่นคือด่างว่ะ กระโปรงยีน US คละสั้นยาวนะคะ ลูกค้าคละสั้นยาวนะ เป็นงานคละสั้นยาวนะคะอ่ะรีวิว รีวิวยังว่างเพราะยังไม่ได้รีวิวนะคะ อุ้ยหลวมแสดงว่าผอมลง นี่นะลูกค้า ตัวรีวิว เดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยนะ งานคละสั้นยาวนะคะ แต่ส้มใส่ตัวอายุส้มใส่ตัวยาวให้ดู เดี๋ยวนะทำไมไม่มีแนวหนีบเลยนะลูกค้าหาที่หนีบก่อนนะ งาน US 45 กิโลนะ มันหลวมไป คลาไซส์ S M L XL นะลูกค้า เป็นงานคละไซส์นะคะ ขึ้นไหมเก๋มันขึ้นคนไหมทำไมเราไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ รีวิวเลย เป็นงาน US เพิ่งมา
สองคน
สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยค่ะ ป้ายนกอินทรีนะคะ ลูกค้า
200 คน
ฮะ
200 คน
200 คนเหรออาจารย์ ป้ายนกอินทรีนะลูกค้า แบรนด์มีแน่นอนค่ะ มูด้าค่ะ ตัวนี้มูด้านะ นี่
แชร์ไปแล้ว30 แชร์
นะนี่ มูด้านะคะ คละความยาวนะลูกค้า
แต่ว่ามันบ่
อันนี้ประมาณไซส์อะไร ไซส์ S เปล่า ประมาณเข่าค่ะ นี่ก็ประมาณเข่านะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า อันนี้ประมาณ3436ค่ะ3436ของ US มันจะได้เรื่องสาวอวบด้วยนะลูกค้า สาวอวบนะคะ อุ้ยนี่สวย นี่สวยลูกค้า นี่ยีนขาวนะคะ
ที่มันเป็น
ยีนขาวนะคะ มีงานปักงานลูกไม้งานฉลุนะคะ นี่ เดี๋ยวลองแยกดูสิ อย่าแกะอย่าจึงดิ <laughs> นี่อะไร Y นี่ไล่เศษสีอะไล่เศษสี <laughs> ไล่เฉดไล่เฉดค่ะ อันนี้ประมาณสาว ML ค่ะลูกค้า สาว ML นะ เรามายุ้นรุ้นรุ้นตำหนิเปื้อนเสียก็มีนะคะ ลูกค้ามีนะ เอวตรงเอวต่ำค่ะ Eagle American Eagle ค่ะ ลูกค้า อันนี้ American Eagle นะคะช่ำๆ oversize ค่ะ ตัวนี้ oversize ค่ะ นี่ อันนี้ oversize ค่ะ oversize ขายดีนะลูกค้า ครั้งที่แล้วมาก้อนหนึ่งถามมันจ้างทำเป็น10คนเลย <coughs> ตัวไม่มีทำกันจัง อันนี้แบรนด์ Gap ค่ะ ลูกค้าแบรนด์ Gap นะ แบบนี้คือเรียกว่ายาวแล้วนะ คุมเข่านะคะ ลูกค้า นะ มีครึ่งมีคุมนะคะ มีสั้นนะ นี่ อันนี้สาว ML นี่มี Calvin Klein ค่ะ Calvin Klein มันจะได้แบรนด์นะลูกค้าของ US นะคะ ไซส์อวบๆเลย นี่สวย cargo US ค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะ สั้น อันนี้สั้นนะคะ คละแบรนด์ไม่แบรนด์รวมกันนะคะ ลูกค้า ป้าย outlet ยังมีนะ ป้าย outlet นะคะ อันนี้น่าจะไซส์ S ค่ะ ก้อนใหม่มีนะคะ นี่ประมาณไซส์ S นะ สั้นค่ะ คลุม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 ค่ะลูกค้านี่นะ เอวต่ำเอวสูงนะคะ เอวต่ำเอวสูงค่ะ นี่อันนี้แบบสั้นค่ะ คาโก้ตัวยาว อันนี้ 2XL ค่ะ 2XL ได้นะลูกค้า มีถุงเท้าเลยตัวสั้นค่ะ อู้นี่ก็สวยกระดุมหน้าค่ะ เอวยืดนะคะ นี่ไปรีดหน่อยนะ นี่ค่ะ ทรงบานค่ะลูกค้า นี่ทรงบาน ทรงบานค่ะ สีดำเข้มนะ สีเข้มค่ะ บานเข้มค่ะ คุมเข่าระดับหน้าแข้งนะคะ ตัวสั้น สั้นยาวคละกันนะลูกค้า ตอนนี้จะหายาวล้วนหายากนะ ป้ายนกอินทรีนะ อันนี้ดำล้วนค่ะ ออกแนวเหมือนผ้าคัตตอนนะ กู๊ดวิลค่ะ ป้ายกู๊ดวิลเอาเลทค่ะลูกค้า คลุมค่ะ คลุม คลุมเข่าลงไปนี่คือถือว่ายาวนะแม่ จัดอยู่ในกลุ่มยาวได้นะคะ ยาวอ่ะจ้ายาว ยาวไปยาวไป สาวไซส์ ML ค่ะ สาวไซส์ ML นะคะ เกือบถึงข้อเท้านะ โอ้ อันนี้เป็นงานปักปูนะคะ ปักปูสวยนะเนี่ย ปักปูค่ะ เป็นงานปักนะ ยาวค่ะยาว นี่ก็ยาวนะคะ สวยนะ ตำหนิเปื้อนเสียก็มีบ้างนะ สีขาว ขาวก็ขาวจ้ะ ขาวก็ขาวนะ American Eagle ค่ะแม่ อันนี้ American Eagle นะคะ โอ้ สาวอวบค่ะ มีถักมีเปีย งาน US นะลูกค้า เพิ่งเข้าเลย US เอามีเดรสปนมาหนึ่ง สั้นค่ะ ตัวนี้ตัวสั้น Forever 21 ค่ะ ไซส์ S ค่ะ ตัวยาวค่ะแม่ ยาวสาวอวบนะคะ ยาวสาวอวบ ตัวสั้นค่ะ โอ้โหอันนี้สวยมากบานสะพรั่ง มีปักมีเลื่อมนะคะ เป็นแบบบานนะคะ นี่ปักเลื่อมรีวิวได้ตามนี้ทุกตัวเลย Y2K ค่ะ ทรงเทนนิสค่ะ Y2K สั้นธรรมดาค่ะ นี่ป้ายห้อยเอาเลทยังมีอยู่นะ ลูกค้าได้ประมาณ100 ถึง 130 ตัวนะคะ100 ถึง 130 ตัวแล้วแต่ว่าก้อนไหนถ้าออกยาวเยอะจำนวนตัวก็จะน้อยลงนะคะ ถ้าได้สั้นเยอะหน่อยก็ จำนวนตัวก็จะเยอะหน่อยอันนี้คือพูดตามความจริง <laughs> งานมันคละสั้นยาวไงลูกค้านี่ค่ะ นี่ อันนี้ นี่ค่ะคุ้มเข่า เอวสูงเอวต่ำ นี่ค่ะสีซีดสีเข้มปนกันนะคะลูกค้า อันนี้ซีด นี่ค่ะสั้นนะ งาน US นะคะใครเล่นกระโปรงงาน US นะคะ นี่อะไรเอ่ย ผ้ายืดงานปัก งานสั้น งานสั้นงานยาวนะคะ นี่ตัวนี้ตัวยาวลูกค้า ลอฟลอฟค่ะลอฟ นี่แบรนด์ลอฟค่ะ ฟุ้งฟิ้งค่ะ ฟุ้งฟิ้ง นี่นี่น่ารัก ฟุ้งฟิ้งค่ะ คุมเข่าค่ะ ข้างหลังมีระบายนะ เป็นงาน45 กิโลนะลูกค้า ไว้ไงไว้นี่ งงนะ อ่ะสั้น เดี๋ยวรีวิวให้ดูลูกค้า นี่สีเข้มสีอ่อนสีฟอกนะคะ งานได้ตามนี้เลยนะคะลูกค้าตัวรีวิวนะนี่คุณเขา พร้อมส่งนะ มีไม่เยอะนะคะคลาสไซส์ S M L แล้วก็ถึง 2XL เลยนะลูกค้า <coughs> แบรนด์มีนะ แบรนด์มีนะคะ นี่ สีขาวค่ะป้ายเอาเลท ขาวป้ายเอาเลทค่ะ ยาวค่ะยาวผ้าคัตตอนนะคะตัวนี้ ยาวๆผ้าคัตตอนค่ะ dot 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 นี่สั้นค่ะ งานคละสั้นยาว บางก้อนก็จะออกยาวเยอะ บางก้อนก็คละคละ ก็ประมาณเกือบครึ่งนะ ตัวยาวอ่ะลูกค้า คุมเข่าลงไป แล้วแต่ดวง ใครดวงมัน ตัวนี้ตัวสั้น กระเป๋าหน้าค่ะ นี่อะไร งาน US นะ คาโก้ค่ะ ลูกค้า คาโก้นะ กระดุมหน้า ซิปหน้าค่ะ อู้นี่ก็สวย มีชายชายค่ะ รีวายค่ะ ลูกค้า รีวายจริงหรือเปล่า รีวายเข้ม เอวต่ำค่ะ ช่วงนี้หาของยากมาเลยลูกค้ากระโปรงเนี่ย นี่ ตัวยาวค่ะ ตัวยาวๆหน่อย <laughs> ลีค่ะ อันนี้ลีนะ ทหารค่ะ ทหาร ตัวนี้ยาวไหม งานญี่ปุ่นก็มีนะลูกค้า งานญี่ปุ่นต้องมีอยู่ก้อนหนึ่งนะ ยาวมาก นี่โอ้โห นี่ยาวที่สุด เผื่อใครมองไม่เห็น โอเนวี่ค่ะ สาวอวบ 34 36 ใส่ได้ เดรสก็มา เดรสก็มาจ้ะ กระดุมหน้า แบรนด์อะไรไม่รู้ นี่ 36 34 36 นะ นี่ สั้นสั้น สั้นสั้น อันนี้เป็นแนวคัตตอนค่ะลูกค้า งานประมาณนี้แหละลูกค้างานเขาจะประมาณนี้คละสั้นยาวนะ คละสั้นยาวนะคะ เป็นงาน US คละไซส์ S M L XL นะคะ มีถึง L 38 40อะนะ บางตัวนะคะ บางตัวนะ ถึง 38 40 เลยก็มีนะคะ 45 กิโล 3,900 นะคะ ลูกค้า ใครจะเอานะ US นี่สาวอวบ 45 กิโล 3,900 นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ใครสนใจทักแชทนะคะ สวัสดีค่ะ